เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ S-Nova Channel นะครับวันนี้เราก็จะมา Solo Raid Boss กันในเกม Vindictus นะครับซึ่งตัวละครที่ผมเล่นก็เป็น Lynn นะครับเป็น Lynn น้อยๆที่คนหลายคนบอกว่าแม่งเล่นโคตรยากอ่ะ ก็นี่ก็จะมาเล่นให้ดูกันมันก็ยากจริงนะครับเพราะ frame อมตะมันกะยากมากเลย เวลา Solo Boss นี่ก็คือว่าก็ต้องระวังนะครับแต่ Lynn ก็มีข้อดีตรงเรื่องการทำ damage ใส่ Boss นะครับเพราะ damage แรงมาก ในขณะที่ตัวเขาเองก็บางมากเช่นกัน เป็นสาวน้อยบอบบางอ้อแน่นอรชอน นี่นี่หวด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  ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ค่อยถนัดเล่น Lynn เท่าไหร่ครับตัวหลักที่เล่นก็อาริชา Lynn นี่คือมารับ job พิเศษครับเล่นไปเรื่อยๆเพราะมันน่ารัก ก็ไอเรื่องทำจุดส้มนี่ก็ ขอบอกไว้เลยครับว่าอย่าคาดหวังมากถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็เอาจุดน้ำเงินนี่แหละเน้นรัวๆเน้นจุดน้ำเงินรัวๆครับมันก็ damage ได้เยอะพอสมควรเหมือนกัน เดี๋ยวในภายภาคหน้าก็จะซ้อมเล่นจุดส้มนะครับ แล้วก็ Little Rat อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งกะยากมากบอกไว้เลย แต่ถ้าคนใจรักอะครับผมว่ายังไงมันก็เล่นได้สนุกด้วย Lynn น่ะเพราะว่าเวลามันโจมตีใส่บอลเหมือนการไล่ลำอะ ถึงแม้จะตีลังกากระดกกระเดกเป็นม้าดีกระโหลกไปสักหน่อยก็ตามแต่ก็น่ารักอะ Lynn แล้วก็ damage ตอนที่ระเบิดจุดสิบจุดนี่คือแรงมาก บอกไว้เลย ในขณะเดียวกัน Little Rat ก็ใช้ยากเช่นกันครับถ้ากะพลาดก็โดน damage แบบเมื่อกี้ครับ เล่น Solo Raid Boss ถ้าสมมติเรารู้ pattern Boss ดีๆมันก็ไม่มีอะไรน่ากลัวครับ damage เท่าไหร่ก็เล่นได้อาจจะนานหน่อย แล้วก็เปลืองขวดเลือดไปหน่อยนึง แต่เรื่อง no hit นี่โอ้โหคงยากครับตัวหลักผมยัง no hit ไม่ได้เลย Lynn นี่ก็ล้มลุกคลุกคลาน กระตุกอีก เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงติด Little Rat ฟาดฟาดฟาด ถ้ายังกะจังหวะไม่ถูกผมแนะนำใช้ smash สองนะครับตัวอะไรก็ตามมันจะเร็ว แต่ถ้ากะถูกก็ smash สี่ก็ได้ครับตามสะดวกเลยอย่างผมเล่นอีวีก็ smash สามครับ ก็เป็นอีวีเคียวที่ผมเล่นอยู่นะ หากใครเคยดูคลิป Solo ผมก็จะเห็นผมเล่นอีวีเคียวอยู่ตัวหนึ่ง ก็ไป Solo มังกรมาแล้ว ตอนนี้ก็ Lynn มา Solo Blackhammer บ้างครับเพราะเลเวลยังต่ำเตี้ยเลี่ยดินอยู่ไป Solo มังกรคงไม่รอด อาวุธก็ยังเป็นอาวุธเจ็ดสิบครับเป็นธรรมดาธรรมดาบวกแปดเฉยๆทวนแชมเปี้ยนสีชมพูฟุ้งฟิงเนี่ยแหละ เดี๋ยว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 ระวังอึ๊บ โอเค ฮึบ ฮึบนาน Little Rat ติดด้วย ฟาดฟาดโอเค อ่า มันเข้าสู่ phase สองแล้วครับมันจะหักค้อนคือ phase เนี้ยผมว่าง่ายกว่า phase แรกอีกนะเพราะว่า boss pattern มันจำง่ายอ่ะ มีท่าหมุนใช่ไหมท่ากระทืบเท้าท่ากระโดด เนี่ยท่าหมุน อ่า นี่ก็ท่าทุบค้อนคู่หลบง่ายครับ Little Rat สบายเลย แล้วก็ท่าหมุนที่ใช้บ่อยก็มีท่าทุบด้วยค้อนคู่กับท่าหมุนอาจจะมีท่ากระโดด บ้าง เนี่ยท่าทุบสบายเลย Little Rat ง่ายครับ ตัว Blackhammer เนี่ยมันจะมีอยู่สาม phase phase แรกคือ phase ที่เอาค้อนคู่ต่อกันแล้วก็ควงค้อนควงไปควงมา phase ที่สองก็เนี่ยครับค้อนคู่ ส่วน phase ที่สามค้อนมันจะพังแล้วมันจะใช้ตัวพุ่งชนเรา แต่ตอนนี้ยังค้อนยังไม่พังเราอยู่กับ phase นี้นานที่สุดครับสบาย ฟาดไป ทุบ ไม่โดนไม่โดนล็อก กระจอกมาก จริงๆแล้วครับการเล่น Lynn มันมี trick อยู่อย่างหนึ่งครับ Lynn รุ่นพี่ในกิลด์ครับที่ชื่อรัตมิลล่าครับเขาสอนผมมาว่าเวลาเรา smash เสร็จอะให้เราใช้ Little Rat แล้วมันจะได้ buff พระจันทร์มาเวลาเรา smash ครั้งต่อไปก็จะได้จุดเพิ่มมาขึ้นมาอีกหนึ่งจุด ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถแบบว่าจิ้มสิบจุดใส่ Boss เร็วขึ้นประมาณสองเท่าเลยนะเอาจริงๆก็ดีครับต้องขอบคุณเขา กดมากขึ้นอีกหน่อยนึงครับแต่ว่าเราจิ้มสิบจุดเร็วขึ้นอ่ะมันก็ทำ damage ใส่ Boss ได้มากขึ้นใช่ไหม สบาย นะเราก็หลบแล้วก็จิ้มไป ควงควงควง Little Rat ถ้าเรากดติดปุ๊บอ่ะ มันจะ warp ไปข้างหลัง Boss แล้วเราสามารถทำให้เรา smash เร็วขึ้นหนึ่งจังหวะก็คือเราสามารถกด smash สอง smash สาม smash สี่เร็วขึ้นไม่ต้องมานั่งฟันไม่ต้องมานั่งกดสี่ทีกดแค่สามทีก็ได้ smash สี่แล้ว นั่นไงลบหนึ่งสองสามเนี่ยกดแค่สามทีก็ได้ smash สี่แล้ว แล้วเราก็หลบมา สนุกครับเล่น Lynn น่ะถ้าใจรักจริงอ่ะ เราฝึก step หน่อยหนึ่งมันจะสนุกมากเลย เมื่อก่อนผมก็กลัวครับไม่กล้าเล่น Lynn เพราะว่ามันตายง่ายมากเลยโคตรบางอ่ะ ถ้าเรา Little Rat หรือว่า Thunder Leg ไม่ถูกจังหวะนี้คือตายอ่ะตายอย่างเขียด แต่ถ้าถูกครับ โคตรเป็นอมตะ คือทำอะไรเราไม่ได้อ่ะหลบแม่งได้ทุก skill เนี่ยค้อนทุบมาเราตีลังกา กระโดดกลางค้อนได้เลยไม่โดน damage ด้วยสบายแล้วก็ ulti คือจริงๆ Lynn มันตอนนี้ยังมันยังไม่มี skill หยุดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ท่าเมื่อกี้คงเป็น ulti ของมันแหละแรงที่สุดแล้ว โอ้ยโดนจนได้กินยาก่อนอันตราย รวบ กินกินเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้ากระโดดกระโดดกระโดดมันมาแล้ว โอเคต่อสองสาม ทุบทุบโอเค เก้าจุดละ สิบจุดแล้ว นี่ เดี๋ยวจะทำจุดส้มสิบจุดให้ดูครับแต่อาจจะต้องใช้ skill Divine Spear ในการ จิ้มเปลี่ยนจุดฟ้าเป็นจุดส้ม เอาไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยทำคราวหน้า ไม่ติดสักทีไว้จุดส้ม อีกรอบหนึ่ง ติดแล้วแต่แม่งจุดฟ้าเยอะชิบหายเลย ลบโอเคแวบมาข้างหลังแล้วก็ หลบอีกรอบหนึ่ง ไม่ได้อีกแล้วเว้ย ตี ตี โอ้โหจุดจุดฟ้าทั้งนั้นเลยเว้ย เอ้ยติดแล้วจุดส้มกดยากครับ คือ ธรรมดาก็แบบว่ากดยากอยู่แล้วอะแล้วพอกดอัดไปด้วยโอ้โหกะจังหวะโคตรยากอะเพราะ frame rate มันจะตก ไงก็จุดส้มจุดส้มก็ถ้าทำได้ก็จะทำนะครับถ้าทำไม่ได้ก็จุดฟ้าไปพลางๆก่อน damage ได้เหมือนกันอาจจะเบากว่า เบากว่าเยอะเลยแหละแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามานั่งเลี้ยงจุดส้มอะ กว่าจะได้อะผมว่าเอา เอาจุดระเบิดจุดฟ้าสิบจุดอะสองรอบอะผมว่าน่าจะได้เยอะกว่านะ เดี๋ยวจะค่อยฝึกแล้วกันจุดส้มตอนนี้ขอจุดฟ้าไปก่อน เนี่ยเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเรื่องจุดส้มมากครับจิ้มสิบจุดจิ้มสิบจุดระเบิดได้ก็พอแล้ว โอ้ยเสียสมาธิในการเล่นจริงๆเลยพูดไปเล่นไปเนี่ยลำบาก เฮือกโดนเลย กิน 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 ชุบชุบ จิ้มครับ โอ้ชุบชุบชุบปาบ ปาบ ไป ได้แล้วจุดส้มสิบจุด แล้วก็ ตูมระเบิดจุด ตอนนี้มันเข้าสู่เฟสสามแล้วค้อนมันพังไปละ มันจะมีท่ากระโดดเนี่ยท่าเก่าของเฟสสองแล้วก็ท่าพุ่งท่าใหม่เนี่ยพุ่งมาแล้วก็ต้องหลบ สไลด์ข้างๆหลบได้สบายเอาแทงว่าวอีก ท่านี้ไม่ควรใช้ Little Rat หลบครับอันตรายมาก นั่นไง Light Flare อีก กินยาเร็วเข้าเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโอเคพ้น อีกรอบหนึ่งกิน กินโอ้ยเกือบไป ชุบชุบ นั่นไง จุดฟ้าจุดส้มสลับกัน เฮือกเต็มหัวเลย เหลือเลือดหกสิบเจ็ดถอยมากินยาก่อนนั่นแหละกินยาแบบหน้าด้านๆทันด้วยเว้ย โอเค กินยากินยากินยากรึบ ลบ ไม่ perfect ก็ไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้ขอเลือดเพิ่มไว้ก่อน จุดส้มสิบจุดแล้ว เก็บ เอช พี แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะจบแบบสวยๆ เจ็ดฟ็อกโดนไปน่าจะม่องครับตี ตายด้วยเว้ยเย่สำเร็จแล้วครับ การ Solo Blackhammer ที่ถูกควบคุมแบบกระตุกกระตุก น่ะ ไงก็ดีใจอะ่ะ ผ่านแล้วครั้งแรกที่มานี่คือโอ้โหดักดานมาก นี่ก็เริ่มเชี่ยวขึ้นแล้วครับ Boss ตัวนี้นี่ก็เป็น Boss สำหรับ ผู้เริ่มต้นที่คิดจะ Solo ครับก็มา Solo Boss ตัวนี้ก่อนได้ มันก็ไม่ได้ยากอะไร pattern มันก็ ถ้าสังเกตดีๆมันก็ได้แหละ เนาะ หลบง่ายอาชีพอื่นหลบง่ายกว่านี้ก็สบายอ่ะ Lynn นี่คือหลบค่อนข้างยากอยู่ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะลงคลิป Solo เรื่อยๆเดี๋ยวต่อไปต้องไปหัด Solo มังกรดำแล้ว โอเคครับดู Lynn เต้นไปพลางๆนะ ลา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  บ๊ายบายครับ